สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบพ้อกันบรรยากาศแรงๆสำหรับมื้อนี้เนาะเออมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้ตอมใจอยู่พี่น้องเออขายทองดึกคักโพด เออ คือน้ำทองว่าโอ้เฮ็ดจังไดเนาะค่อยสิได้มาบ่ซั่นดอกว่า อ่ะก็บ่เป็นหยังครับผมหลายท่านหลายคนก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับที่โทรมาให้กำลังใจ อ่าในส่วนของ เลขคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะพ่อผู้ใหญ่ใจดี สูตรสองกา โอ้เป็นที่น่าเสียดายครับพ่อพี่น้องเฮ็ดออกมาได้สองสองเจ็ด เลขสองสองเจ็ดกับพันแล่นไปออกเป็นเลข ท้ายสามตัวซะ อ่า พี่น้องได้ฟังเลขก็คือที่เห็นอยู่นะครับหลายท่านหลายคนเนี่ยอย่าเศร้าได้อแอดอย่าเศร้าเฮ็ดสูตรนี้เด้อ อ่าได้น้ำอยู่ดีบ่แม่นว่าบ่ได้ว่าซั่น อ่าพอดีไปหาสองสองเจ็ดบ่ได้ก็เลยได้ซื้อสองเจ็ดสองว่าซั่น เออลางคนก็ได้โทรมามื้อนี้ก็โทรมาเบิดมื้อครับโทรมาบอกว่าเฮ็ดสูตรผู้ใหญ่ใจดีให้อีกแหน่สูตรสองหั่น สูตรที่มันได้ผลลัพธ์สองสองเจ็ดหั่นว่าซั่น อันนี้ก็เอา ชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องครับผมผู้ใดรับได้ก็เบิ่งครับผมกับผู้ใดรับบ่ได้ก็อย่าว่าอย่ากากันเด้อพี่น้องครับผมเออ เอาตามผู้มักโลดอันนี้สำหรับผู้เพิ่น อยากได้ตัวเลขเพิ่นก็โทรมาอยู่ให้กำลังใจกันก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจทุกท่านทุกคน ที่ส่งมาให้แอดนะครับที่กิ่งแล้วแอดก็นำเสนอ เพื่อ อยากให้ พ่อพี่น้องสุขุสุคนอยากให้ได้เงินล่ะเอาไว้ไง แต่วันนี้มันผ่านมาออกไปเปลี่ยนเลขท้ายสามตัวซะสองเจ็ดสองพี่น้องเอ้ยน่าเสียดาย อ่าแอดรุ่นแล้วจังไดมาแท้เด้อสองสองเจ็ดสองเจ็ดสองแต่ว่าแอดก็ได้อยู่ได้สองใบครับผมมันหาซื้ออ่าสองสองเจ็ดบ่ได้มีแต่สองเจ็ดสอง อ่าก็ได้ได้ อ่าได้ไปสองใบครับพี่น้องครับผม อ่าวันนี้เฮาก็สิมาตามกันต่อในส่วนของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกอ่าพฤษภาคมอ่าพฤศจิกายนเนาะสองห้าหกหกขอโทษครับผม ลงมือลงเว้นแล้ว เลขภาพแปรงวดนี้ก็ได้ แต่ที่น่าติดตาม อีหลีเนี่ยก็คือสูตรดับครับผม อ่าสูตรดับของพ่อผู้ใหญ่ใจดีนี่โอ้ยคือมาดับคักดับแน่ดับแน่นอน ครับผมพ่อพี่น้องคือที่ เห็นแล้วนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับงวดวันหนึ่งเนี่ย ซื้อเลขติดเก้าไม่ได้เงินเพิ่นวางสั่น ถ้าเลขติดเก้าอย่าไปซื้อเพิ่นวางสั่น เด็ดขาดอีหลีครับผม ภายในหน่วยสิบร้อยท่านจะให้มาตัวหนึ่งนะครับภายในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ย ท่านที่มาให้โตบอกตัวเดียวหน่วยสิบร้อยไม่มาแน่นอนเพิ่นวางสั่นซึ่งวันนี้ก็ พ่อพี่น้องที่ ชมคลิปอยู่นะครับก็คือสิเอาไปเฮ็ดแล้วว่าได้ผลลัพธ์ตัวใดสำหรับงวดสีมาเนี่ยตัวใดที่สิห้ามเด็ดขาดตัวใดที่สิดับเด็ดขาดนะครับ ดับสนิทติดตัวนี้ห้ามลงทุนเพิ่นวางสั่นเด้ ครับผมงวดวันหนึ่งกับดับเก่าเนาะ อ่าเก้าหลุดจากวงโคจรเลยตลอดทั้งปีตั้งแต่มกราคมที่ผมเฮ็ดให้มาเบิ่งตั้งแต่มกราคม มีผิดงวดหนึ่ง คือดับสองมันออกสองเป็นหลักหน่วยครับผม แต่ว่าบัดนี้คุณพ่อเพิ่นบอกว่า เลขเม็ดเดียวนี่ตัวเดียว เนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆว่าเลขวิ่งกันต่อไป อ่างวดวันหนึ่งเพิ่นก็ให้มาอยู่เอาง่ายๆว่ากะ บ่กล้าวิ่งหลายเนาะบ่กล้าลงทุนหลายกะนี่ล่ะพ่อกอบกู้ทุนมาได้จักหน่อยแต่ว่าบ่กล้านำเสนอพ่อพี่น้องดอกบ่กล้าเอามานำเสนอพ่อพี่น้อง อ่า ครับ อ่าบัดนี้ก็มาเบิ่งครับผมว่าเป็นจังไดในส่วนของตัวเลขงวดสีฮอดนี่เป็นจังไดเนาะหลายท่านหลายคนก็คือสีล้อสีทาอยู่ในส่วนของกำลังวันเลขหก กำลังวันเลขหกตัวใดว่าซั่นแอดบอกกำลังวันมาเลยเดี๋ยวสิเฮ็ดเอาเองดอกว่าซั่น อ่า อ่าสิเฮ็ดให้เบิ่งไปพร้อมๆกันนี่แหละครับพี่น้องครับผมอ่าเฮ็ดเบิ่งไปพร้อมๆกันเอามาตั้ง อันนี้คือเป็นสูตรสองนะครับสูตรที่ได้ผลลัพธ์เป็นสองสองเจ็ดนะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับสูตรนี้คือสูตรสอง สูตรที่ได้ผลลัพธ์เป็นสองสองเจ็ด ครับผมแต่วันไปออกเลขท้ายละสามตัวเนาะมันไปออกเลขเลขหน้าเขาเขาเอิ้นเลขหยัง
เลขท้าย
เขาเขาเอิ้นว่าเลขหยังที่มันออก
เลขท้าย
สองเจ็ดสอง
รางวัลเลขท้ายค่ะ
รางวัลเลขท้ายเนาะมันออกรางวัลเลขท้ายอ่า
ค่ะ ครั้งที่หนึ่ง
หลายคนก็บอกว่าโอ้ยดีใจได้แอด
ครั้งที่สองเหรอ
เกียบบ่ได้ทุนขึ้นไปปุ่มใส่ อ่านั่นคักโพดว่าซั่นไปปุ่มใส่ท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งคักโพดว่าซั่นอ่าลางคนก็ว่าหยิบลอตเตอรี่อยู่ได้อยู่ว่าซั่นเออเอาอันนี้ก็ดีใจนำเด้อพ่อพี่น้องครับผมได้หน่อยหลายก็ถือว่าเฮาแบ่งปันแนวทางกันอ่าถือว่าแบ่งกันปั่นโชคปั่นลาภกันนะเริ่มต้นเลย อ่าเสียงวดเก่าให้เบิ่งบ่บ่ต้องเฮ็ดงวดเก่าให้เบิ่งดอกเนาะหรือผู้มารุ่นสิอยากได้อยู่ก็บ่จัก อืม แต่ว่า อ่า เจ้อุ๊พาเฮ็งโทรมาหาแล้ว
ค่ะ
วังหนึ่งฮะเนาะโทรมาหาแล้วว่าเลขได้มาแล้ว
แม่นะคะ
อ่าเลขหลังกองพ่อพี่น้องครับผมเลขหลังกองที่ไม่เคยพลาดมาเนี่ย
อืม
ที่ไม่เคยพลาดเลยงวดวังหนึ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างน่ะ ยังบ่พลาดเลยโทรมาแล้วบอกว่าตอนนี้ยุ่งเทพแล้ว
ค่ะ
อ่ากำลังคุยตกลงกันอยู่ว่าสิเฮ็ดจังไดแบบใด
อืมกำลังปรึกษา
อ่าเดี๋ยวกลับมาก็สิมาพร้อมตัวเลขเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเป็นจังไดนี่ก็ถือว่าน่าติดตามอ่ะตั้งเลยเฮาก็ได้
ค่ะ
ตั้งด้วย อ่าเลขที่ออกตัวสี่สี่หกสิตัว เลขออกออกสี่สี่หกว่าแม่นบ่
ค่ะ ตั้ง ตั้งคือเก่าเนาะ
อ่า สี่สี่หก อ่าเลขวิ่งค่อยเอาเด้อพ่อพี่น้องเลขวิ่งนี่เด็ดจริงๆต้องบอกว่าเด็ดมากเลขวิ่งเลขเม็ดเดียวนี่
ตั้งเลย
อ่าสี่สี่หกกำลังวันสี่คือหยัง กำลังวันสี่ได้แก่ อ่าแน่ๆนี่ยังล่ะนี่หกหนึ่งเก้าเลย
หก หนึ่ง เก้า
เออก็เออกำลังวันนี่ได้หกหนึ่งเก้า ได้หกหนึ่งเก้า มันสี่สองตัวก็ใส่อีกหกหกหนึ่งเก้าน่ะใส่อีก อืม
เขียนกับบ่งามนี่บัดนี้
เออเอาหกหนึ่งเก้าเลขว่าถือกับเขียนว่างามก็ว่าเป็นหยังดอก
มืออ่อน
บานนี้ มาเบิงกำลังวันของหกกำลังวันของหกได้แก่ นี่ยังล่ะบัดนี้ ได้นอน ดู กำลังวันของหกได้แก่สูอ่าได้แก่ แปด สอง สี่ แปดสองสี่
ค่ะ
อ่าแปดสองสี่บวกเลยบัดนี้บวกหลักหน่วยก่อน อ่าเริ่มบวกเลยหลักหน่วย
เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด
อ่าสิบแปดบวกสี่
บวก เป็นยี่สิบ
อ่ายี่สิบสองใส่สองเข้าไป
ค่ะ
ใส่สองเข้าไป อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็นสี่
อืม
หก
ส่วนหกบวกหกเป็นสิบสองบวกแปดได้ศูนย์
ใส่ศูนย์
อ่าได้ศูนย์ นี่ครับผมงวดงวดที่ห้านี่นะครับสำหรับสูตรสองสูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตรพลิกชีวิตพิชิตเงินล้านเนี่ยเนาะ อ่างวด
หนึ่งพฤศจิ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกเลขที่ได้ก็คือศูนย์ สี่ สองครับพี่น้องครับผมโอ้ยบิดจะน่ารถกระไดอ่า
ไก่หนทาง
มันไกลหนทางพี่น้องเออ
ค่ะ
ได้ศูนย์สี่สองนะครับ บัดนี้ส่วนเลขวิ่งนะครับเดี๋ยวสิถามพ่อเราอยู่เราสิให้บอหรือจังใดฮะแล้วเฮาอ่าสิเอาจังใดเพิ่นสิเอาให้เพิ่นเอามาให้นำเสนอบอ อ่า นะครับสิถามพ่อเราอยู่เราสิให้บอหรือจังใดฮะแล้วเฮาอ่าสิเอาจังใดเพิ่นสิเอาให้เพิ่นเอามาให้นำเสนอบอ อ่า นะครับเพิ่นสิให้เอามานำเสนอบ่หรือว่าเป็นจังใดอ่าคันเพิ่นให้เอามานำเสนอแอดก็สิเอาสูตรมาลงให้แล้วก็เฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งจักจักปีนึงเนาะ สิมาเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งจักปีนึง อ่าให้เลขวิ่งมาตัวเดียวนะครับบนด้วยเน้นไปที่บนนะครับ อ่าให้เลขวิ่งมาตัวเดียวเน้นไปที่บน คุณพ่อว่าเข้าทุกงวดคุณพ่อวางสั่นภายในหนึ่งสองสามเนี่ยสามตัวเนี่ยหน่วยสิบร้อยเนี่ย เข้าแน่นอน เพิ่นวางสั่นจึงวัดวังหนึ่งแอดจะ อ่าพอได้ แก้แก้ขึ้นหน่อยนึงอยู่ครับอ่า ได้แก้ขึ้นน้ำเด็กวิ่งละจัดที่ใจวิ่งน้ำเพิ่นจักหน่อยอยู่ เออวิ่งไว้ หาพันนี่แหละวิ่งไว้น้ำเพิ่นก็ได้ แต่ว่าก็เอาจริงๆก็บ่ได้ทุนดอกพี่น้องเอ้ย เออ เอาการจังไดกับล่องพิจหน้าเบิ่งครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับในส่วนของตัวเลขพ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตรสอง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกครับพี่น้องเด้ออ่า สำหรับผลลัพธ์งวดนี้นะครับได้เป็นศูนย์สี่สองเฮ้ยศูนย์สี่สองนี่มันรหัสอุดรธานีตัวนี้เฮ้ยใส่กรุงเทพมหานครบ่ เฮ้ยกรุงเทพมหานครมันอ่าศูนย์สองอุดรธานีศูนย์สี่สองรหัสโทรศัพท์ไหม
อืมแมน
แม่นบ่ศูนย์สี่สอง
โอ้ยงามงาม
เออนั่นงามงามพี่น้องฮะมาลองเบิ่งเด้อครับผมถึงผิดก็อย่าว่ากันครับพี่น้องผู้ใดอ่าอยากให้เอาเลขวิ่ง เม็ดเดียวอ่าเม็ดเดียวบนน่ะของคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมานำเสนอก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมากดไลค์กดถือใจกันให้หลายๆอ่าคอมเมนต์กันมาหลายๆว่าอยากอ่าให้เอามานำเสนอบอนะครับเออ อ่า สำหรับสูตรดับนะครับผู้ใดสิให้เฮ็ดบอ อ่าพี่น้องก็ผู้ใดยังบ่เข้าใจสิให้เฮ็ดจังสิก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อแอดสิเฮ็ดให้เบิ่ง อ่าว่าสูตรดับเป็นจังไดนะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรอ่า อ่าสูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตรหนึ่งเนี่ยนะครับ ใช้แอดนำเสนอต่อบอนะครับอยากกันอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับอาชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องครับผม ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับผมเอา ถือผิดอย่าว่ากันเด้อครับเรื่องถือเรื่องผิดเป็นเรื่องธรรมดาอ่ะเสียงลูกไส้แจ๋วๆมาแล้วครับพี่น้องครับผม อ่าวันนี้กะจีขออนุญาต อ่า
อำลา
ผ้าจากพ่อพี่น้องด้วยเนี่ยสูตรผู้ใหญ่ใจดีสูตรสองซ้ำนี่แหละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิเฮ็ดสูตรหนึ่งให้เบิ้งว่าเป็นจังไดเนาะแล้วก็สิมีสูตรดับแล้วก็สูตรสองตัวล่างปาน เริ่มเอาสูตรสองตัวล่างไม่พ่อพี่น้องเฮาเบิ้ง สูตรสองตัวล่างงวดเบิ้งหนึ่งเนี่ย
เข้า
อ่าก็ก็เป็นอย่างค่อย
เวลามันสั่นจอ
เออเวลามันจันจ่อครับผมก็เลยบ่ได้เอาสูตรมาแบ่งปันกันดอกเอาจังไดก็ค่อยถ้าเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวสินั่น
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ค่อยสิเอามา อ่านำเสนอกันต่อไปเรื่อยๆอ่าถ้าติดตามกันไว้กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ครับพ่อพี่น้องครับผม รับประกันว่ามีทีเด็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่ง อย่างแน่นอนครับผมทีเด็ด อ่า อ่ะ โชคดีไม่ใช่ทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกครับผม เอาซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้องหอมปากหอมคอสำหรับคลิปนี้ก็ได้กินเวลาไปสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดนาทีห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้านาทีแล้วนะครับผมโชคดีไม่ใช่ โชคหมานสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ